สวัสดีค่ะถ่าย vlog ถ่าย vlog
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะถึงห้องเรียนแล้วนะคะ วันนี้เรามาเรียนอะไร
หนังสือค่ะ
เรียน Art of Speech นะคะ
เรามาเรียนวิชาที่งี่เง่าที่สุด
งี่เง่าเลยเหรอไม่งี่เง่านะดีม
เมื่อกี้ไม่ได้พูดนะครับ แค่เสียงในหัว
อ๋อโอเค
ไม่ค่ะมึงแพ้หมาในป่า
เดี๋ยวรออาจารย์มากันนะคะ
ไม่ต้องมาพูดหมาตัวเมียอะไรหน้าแมน
อยากอยาก
หมูกระทะอะไรวะ
เอออยากกินอยู่นะ
มึงตลกดีเหี้ยวันนั้นอะถ้าสมมติมันมันมันเอาปืนมายิงปั้งปั้งกับหัวเลยจะเป็นไวรัลมาก
หมูกระทะอะไร
กูกูกูวิ่งหนีอะ
เลยดอก เหี้ยกูใต้โต๊ะ
หมูกระทะอะไรคะ
กระทะปะปุ๊ค่ะ
มันถ่ายวักนานจัง
ทำไมมิ้นถึงถ่ายต่อ
ก็กูกินแล้วกูแพ้
มันสิ่งมันดันเยอะมากมึงอย่ากินเลยกูกลัวเออ
เออ ใช
อะไรมอม่อมิวเหรอ
ไม่
ได้ค่ะ
นี่นะคะน้ำเยี่ยวพรีเซนเตอร์เข้าบ้าน
ไหนหันหน้ามาทำอะไรดีนี่
พรีเซนเตอร์เป็นโอตม
วันนี้เรียนกี่โมงวันนี้เรียนกี่โมงคะ
เรียนบ่ายสองค่ะตอนนี้เป็นเวลา
บ่ายโมงครึ่งโอเค
อาจารย์ยังไม่มานะคะทุกคนอาจารย์ก็จะ
เรียนวิชาอะไรคะน้องอิง
คืออะไร
เรียนวิชาอะไร
มันคือวิชาอะไรคะ
art
ตกลง
โอ้ยตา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 ยโอ้ตาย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 โอ้ยตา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 ยหันหน้ามาสุดหล่อที่เธอเหลียวไปค่ะไป
อะไรนะ
แล้วก็อันนี้ค่ะเราจะต้องมีการ
ตาอุ่น
จุดต่างๆที่อาจารย์บอกไปนะคือจุดสูงสุดค่ะก็คือจุดที่มีความตึงเครียดขึ้น
ทำไมคุณไม่ตั้งใจเรียนคะอาจารย์สอนอยู่นะ
กูไม่อยากฮอต
เรื่อยๆเนาะไปสู่สุดยอดของ
นอนไม่หลับทั้งคืนจะฝืนตัวเองเท่าไร
อืม
ไม่เอา
หนีตำรวจอยู่แล้วเราตอนนี้โจรหนีไปในป่าอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราผ่านมุมมองตำรวจเงี้ยแล้วแบบเป็นมุมมองแบบโจรอยู่ในกระท่อมเนี่ยมันก็ไม่ใช่แล้วไหมเพราะว่ามันเล่าเรื่องผ่านตำรวจที่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าโจรมันหนีไปไหนอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นนี่เป็นข้อควรระวังเนาะเล่าให้ถูกมุมมอง
ชื่ออะไรคะ อ้าว
ว่าจบ วอล์กมึงจบแค่นี้แหละ
อืมจบดีเล่นเกมดีกว่า ตอนนี้นะคะเราก็เลิกเรียนกันแล้ว เลิกเรียนคาบบ่ายวันศุกร์ตอนเย็นนะคะ ซึ่งตอนนี้ที่เรากำลังจะเดินต่อไปก็คือกำลังจะเดินไปหาเพื่อน ทุกคนแดดร้อนมาก สังเกตจากหน้าเราได้เลยนะคะ คือหยือมากๆ เดี๋ยวเราจะทำอะไรต่อก็ไปดูกันเลย
อยู่ไหนคะตอนนี้
ตอนนี้เราอยู่ที่ป้ายรถเมล์ค่ะ หน้าโรงพยาบาล
หน้าโรงพยาบาลจุฬารัตน์เรากำลังจะไปซีคอนสแควร์รอรถมาหนึ่งชาติถ้วน
ชาติที่สอง
มาแล้วค่ะ มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วค่ะมาแล้วคุณแม่
เออเลิศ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 
มาแล้วคุณแม่
มาเลยคุณแม่
เป็นซีคอนบางนา
ซีคอนค่ะ
ไอ้ที่มันพาเราไปทางไหนวะไปทางบางนาแล้วก็ไปอ้อม
ไปไปเดิน
ว่าชัด
ควรเป็นร้าน
ว้าวเป็นชอบปอด
อีเจ็บไม่ได้เข้าไป เออ เข้าไปเลย
เมาตายห่าเมื่อกี้เนี่ย
ตอนนี้นะคะ เราถึงซีคอนสแควร์แล้ว
ถึงแล้วค่ะ
มาทำอะไรคะ
วันนี้จะมาซื้อทองอค่ะ
ซื้อทองนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่ารูปเจี๊ยบเนี่ย ร้อนเงินแล้วก็รวยเยอะมาก
โอ้ย
อืม ก็เลยต้องเอาเงินมาใช้มา
ร้อนเงิน
เออ เป็นเงินร้อนก็เลยต้องเอาเงินมาเก็บไว้หน่อย
เออ
อุ้ยมีอีฟแอนด์บอยด้วยอ่ะ
ร้อนเงินกับเงินร้อนไม่เหมือนกันนะครับ
อยากเข้า อีฟแอนด์บอย ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตอนที่ถึงร้านเลย